ค่ะพี่ปอเปิลใส่วิกผมหน้าม้านะคะ ลูกค้ารุ่นนี้ความยาวของเขาจะอยู่ที่น่าจะ 35 ถึง 40อะนะคะ ลูกค้าก็ประบ่าพอดีค่ะ เป็นหน้าม้างานพรีเมียมค่ะ ลูกค้ารุ่นนี้โปรโมชั่น 900 บาทจากราคาปกติ 1,390 นะคะ เป็นไหมชนิดพิเศษที่ทางร้านมีการสั่งผลิตมาโดยเฉพาะเลยค่ะ วิกผมร้านเราขอย้ำเลยนะคะ ลูกค้าว่าเรามีการสั่งผลิตมาโดยเฉพาะก็คือเป็นเส้นไหมชนิดพิเศษ คุณสมบัติก็คือใช้งานนานมาก แล้วก็สามารถที่จะรีดได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาด้วยนะคะ ลูกค้า แต่ลูกค้าก็สามารถที่จะใช้น้ำยาบำรุงผมหรือว่ากันความร้อนอะไรได้ปกติแต่จริง ๆ แล้วอ่ะก็คือเราสามารถรีดได้ตามคำแนะนำของทางร้านได้เลย สามารถถักเปียได้ด้วยค่ะลูกค้านี่เลย พี่ป๊อปเปิลกำลังรีวิวให้กับลูกค้าแฟนเพจได้ชมกันนะคะ จากหน้าร้านของเราเองนะคะ ร้านเราอยู่ที่ศูนย์การค้าห้างเย็ดบางพลีค่ะ ติดเส้นเทพารักษ์กม 22.5 สมุทรปราการนะคะ ลูกค้าเดินทางสะดวก ใครที่สนใจวิกผมแฟชั่น หรือกำลังมองหาวิกผมไปใส่เขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยนลุคเป็นสไตล์หรือว่าผู้ป่วยคีโมนะคะ หรือว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมนะคะ นี่เลยวิกผมของเราสามารถที่จะมัดรวบรีดถักเปียได้สระได้รีดได้ แล้วก็เป็นไหมที่มีความเนียนแล้วก็เป็นความธรรมชาติสูง มีความเป็นธรรมชาติสูงนะคะ ลูกค้าโดนลมโดนอะไรก็ไม่รู้สึกว่ามันปลอมเนาะก็คือสระรีดหวีอะไรได้ปกติก็ เซ็ตทรงได้เหมือนกับผมของเราทั่วไปเลยนะคะเนี่ยคือพี่ป๊อปเปิลเอามาใส่ให้ลูกค้าแฟนเพจได้ชมกันจริง ๆ ผมพี่นะก็คืออย่างที่บอกเลยค่ะ มันไม่มีคุณภาพเลย ผมจริงของแม่ค้านะดูแบบว่าไม่มีคุณภาพสู้วิกผมไม่ได้เลยแหละนะคะ วิกผมของเรายังคุณภาพดีกว่า แล้วก็ดูมีความเป็นธรรมชาติที่สูง ใส่ไปแล้วมีความเนียนเราก็ลองเซตลองเล่นดูนะคะ จะถักเปียจะมัดจะรวบหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เราก็ลองเล่นดูนะคะ เพราะมันทำได้เหมือนกับผมของเราปกติเลยยกเว้นการทำสีค่ะลูกค้าเนี่ยคือพี่ป๊อปเปิลชอบนะ เวลาจะไปไหนมาไหนเนี่ยผมของเราไม่สวย เราก็ใส่วิกทับไปเลยค่ะ ก็คือมีความเนียนแล้วก็เป็นธรรมชาติที่สูงมากแล้วใส่แล้วดูเด็กด้วย พี่ป๊อปเปิล43 แล้วนะคะ ลูกค้าอายุเยอะมากไม่ใช่น้อยเลย แต่พอใส่วิกตัวนี้ไปนี่ขนาดไม่ได้แต่งหน้านะ วันนี้หน้าสดมากมาถึงหน้าร้านคิดถึงลูกค้าก่อนเลย เราใส่ให้ดูเลยว่าเนี่ยขนาดไม่ได้แต่งหน้าก็คือยังใส่ออกมาแล้วดูสวยดูสดใส แล้วก็ดูหน้าเด็กไปอีกปกติแล้ว 43 ก็อายุเลยครึ่งค่อนชีวิตคนแล้วก็ถือว่าแก่แล้วแหละนะคะ แต่ว่าเราใส่วิกเสริมบุคลิกภาพได้เนี่ยดูเด็กดูเด็กลงเยอะถ้าแต่งหน้าทาปากนิดนึงก็ดูเป็นเด็กๆไปเลยนะคะ หายไปประมาณ 5 ปี 10